สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะที่น่าซื้อมาเสริมทีมนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับที่แบบว่าราคาลงแบบสุดๆวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ราคาแบบลงจัดๆเลยครับ โอเคครับตัวแรกก็เป็นเตโอนะครับเป็นแบ็กซ้ายนะครับตัวนี้คือคนขายก็ประมาณสี่สิบคนหรือสามสิบคนหรือห้าสิบคนนะครับตัวนี้ก็คือตัวใช้งานแน่นอนครับตัวนี้คือเก่งแล้วก็เป็นตัวใช้งานในแรงแน่นอนครับตัวนี้ก็สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยล้านคือจัดได้เลยครับยังไงก็ไม่น่าจะลงต่ำเพราะว่าบางตัวก็มีแดงนะครับบางตัวคือลงแบบจัดๆแล้วก็มีบางตัวที่แบบที่มันเป็นตัวใช้งานจริงๆอ่ะมันแดงแล้วนะตอนนี้แดงแล้วนะครับที่แบบลงสุดๆแล้วครับตัวนี้เตโอเนี่ยสองแปดศูนย์ถึงสามร้อยนี่จัดได้เลยครับไม่มีผิดหวังนะเตโอตัวนี้ครับโอเคครับต่อไปก็เป็นเปอร์ตีครับเปอร์ตีนี่อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะซื้อมา สามร้อย เอ็ม เหมือนกันครับตอนนี้ก็ราคาลงคนขายก็ค่อนข้างน้อยตอนนี้ก็สามารถซื้อได้หรือว่าจะรอรีอีกวันหนึ่งก็ได้ครับผมว่าน่าจะแดงนะไม่เกินสองห้าศูนย์ครับแดงแน่นอนครับประมาณสองเจ็ดสองแปดเนี่ย ซื้อได้เลยครับตัวนี้คือเกมรับดีมากๆครับ โอเค ส่วนโจฮาร์ก็ข้ามไปเลยครับตัวนี้ว่าคนขายน้อยส่วนวอลเกอร์เป็นแบ็คขวาตัวนี้คือแบ็คขวาแบบเรียกว่าดับ top top สิบเลยนะครับของเซิร์ฟครับตัวนี้คือซื้อได้เลยครับวอลเกอร์ราคาต่ำกว่าสามร้อยนี่คือคุ้มสุดๆแล้วครับสองร้อยกว่าล้านเนี่ยซื้อได้เลยนะครับวอลเกอร์ตัวนี้คือซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่มันแค่การ์ดไม่ค่อยสวยเฉยๆครับ โอเค โอเคตัวต่อไปก็ด็อกบาร์ครับตัวนี้คือ เป็นศูนย์หน้าที่ผมว่ามันมันเก่งนะแต่มันช้าไปหน่อยครับก็คือใครจะจัดนี่ต้องรอต่ำกว่า สองร้อย เอ็ม นะครับตัวนี้ ต้องรอต่ำกว่า สองร้อย เอ็ม เลยครับคนขายเยอะด้วยครับ ส่วน ฮาแลนด์ตอนนี้แดงเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามันลงแบบสุดๆแล้วนะครับนี่คือแบบลงมากๆครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะแดงหรือเปล่านะครับตอนเช้าตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่ามันจะแดงแล้วตอนนี้ก็คือสามารถซื้อได้เลยนะต่ำกว่าสามร้อยเนี่ยซื้อได้เลยครับฮาแลนด์คุ้มแน่นอนครับเก่งโคตรๆครับตัวนี้คือโกตัวบั๊กเลยครับโกงจัดๆเลยครับ โอเคต่อไปเป็นโรนัลโดตัวนี้คือโคตรเก่งตัวนี้คือเก่งแบบเกินราคาเลยครับตัวนี้สามารถซื้อได้แบบสบายๆเนี่ย สองร้อย เอ็ม เนี่ยชิวๆเลยครับตัวนี้ใครมีงบก็จัดเลยนะไม่เกิน สามร้อย เอ็ม เนี่ยแต่ราคานี้คือน่าจัดแล้วมันเก่งมากๆครับโรนัลโดตัวนี้คือแข็งมากๆครับแล้วก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วแต่มันก็ เล่นได้ เอ ไอ มันดีมากๆครับตัวนี้คือยิงคมๆจัดๆเลยครับตัวนี้ต้องมีนะศูนย์หน้าโรนัลโดอ้วนนะครับโอเคครับ ส่วนไปเป็น ซี อาร์ เซเว่น ตัวนี้ก็ราคาปกติแล้วนะครับผมข้ามมาเลยนะครับส่วนที่กองหลังที่เราทุกคนในทีมต้องมีนะครับก็คือเป็นน้ำเมาครับน้ำเมาคนขายเยอะมากเตรียมราคาเลยครับ ร้อย แปดสิบ ล้านมีแน่นอนครับ ตัวนี้น้ำเมาครับ ร้อยแปดสิบ ล้านมีแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครจะจัดก็รอสัก อ่า อีกสักสองวันครับ อีกสักสองวันนะครับ แล้วก็ กด mark down แล้วก็ดูราคาไว้เรื่อยๆครับ ตอนนี้คนขายแบบเกือบพันแล้วนะ ห้าร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อยคนนะครับ ขายน้ำเมาตัวนี้คือเล่นได้ครับ เล่นได้แบบยาวมากๆครับ ตัวนี้คือเก่งมากๆครับ ตัวนี้ครับน้ำเมานะครับ วิ่งโคตรไวครับ โอเค เทนผมขอข้ามนะครับ ส่วนกองกลางสำหรับ เควินเดบอยตัวนี้คือแดงเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ใครจะซื้อเนี่ย สองร้อย เอ็ม มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยนะครับ ราคาเดบอยก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยดูจากกราฟก็ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย เอ็ม นี่คือตัวใช้งานนะครับ โอเค ลีโอเนลมิสซี่นี่ก็ตัวใช้งานราคาปกติครับ ไม่ค่อยมีคนโทรขายนะครับ แต่เล่นได้ครับ ปีกขวาคือเก่งเก่งครับ ตัวนี้ลีโอเมสซี่ ส่วนประธานเป้ตัวนี้คือตัวใช้งานเหมือนกันครับ สองต่ำกว่า สองร้อย เอ็ม มีแน่นอน ร้อยแปดสิบ ล้าน ร้อยเก้าสิบ ล้านนี่คือซื้อได้เลยครับ ประธานเป้เนี่ยซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โคตรเก่งครับ ประธานเป้ครับ ร้อยสิบสอง อีกตัวหนึ่งครับ กองกลางยอดนิยมครับ เบลลิงแฮมมาจุกนะครับ ตัวนี้ก็แดงเรียบร้อยครับ สองร้อย เอ็ม นี่คือ ตาจัดเลยครับ สองร้อย เอ็ม นี่คือต้องซื้อเลยครับ นี่ครับ ครบเครื่องครับ เล่นได้ตลอดครับ ลุกรับอะไรเนี่ยได้หมดครับ เบลลิงแฮมตัวนี้นะครับ สองร้อย เอ็ม คือถูกส่วนแบ็คขวาตัวนี้ตึงๆนะครับ รองจากพอๆกับวอลเกอร์นะ แต่ผมชอบวอลเกอร์กว่า ตัวนี้คือยาวครับ ต่ำกว่าร้อยน่าจะร้อยยี่สิบล้านถึงร้อยสามสิบล้านเนี่ยมีแน่นอนครับ ตัวนี้ โอเคครับ จัดนะครับ แต่มอกต้านี่เก่งนะ แต่ผมว่าถ้าเกิดจะเอาวอลเกอร์ไม่มีงบเอาวอลเกอร์ ผมว่าไปรอราคารีจัดแซมมอกต้าดีกว่าครับ ส่วนดีมาโกรตัวนี้ผมก็ไม่ค่อย ราคายังปกติอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะแบ็คซ้ายผมชอบเตโอมากกว่านะ ส่วนโรดิโก้กับเวเนซุอุสเดี๋ยวผมดูขอโรดิโก้ก่อน อันนี้ก็ราคาปกติครับ เวเนซุอุสโอ้ยตัวนี้คือเก่งครับเวเนซุอุสนี่คือแต่ล่างมันเยอะไปหน่อยครับ ร้อยยี่สิบล้านเนี่ยจัดได้แล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะแดงหรือเปล่า แดงถึงหรือเปล่า ผมว่า ถึงประมาณร้อยสี่สิบล้านมันก็เริ่มแดงแล้วมั้ง ตัวนี้ก็จัดได้เลยครับ ปกติก็ราคาร้อยแปดสิบล้านนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับเวเนซุอุส โอเค ต่อไปเป็นดิมาเรียตัวนี้คือไม่ค่อยสุดครับ ถ้าเกิดจะจัดตัวนี้ต้องเพิ่มไปเอาร้อยสิบสามเอาดิมาเรียแบบร่างใหญ่ๆไปเลยครับ ส่วนโรนัลโญ่ตัวนี้เก่งครับ โอ้โห ราคาก็ร้อยสามสิบล้าน แปดสิบเก้าล้าน เก้าสิบล้านมีให้เห็นแน่ๆนะครับ โรนัลดินโญ่ตัวนี้ครับ ร้อยสิบสอง ตัวนี้ ไม่ใช่ไม่เก่งนะ ตัวนี้เก่งนะครับ โรนัลดินโญ่ตัวนี้เก่งนะครับ โอเค ใครจะจัดก็จัดได้เลยครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับ โรนัลดินโญ่ ส่วนกองหลังที่แบบ เอ ไอ ดีมากๆครับ เป็นอย่างเดซายี่นี่คือ แปดสิบเก้าล้านมีแน่นอนนะครับ ใครจะรอจัด ใครงบน้อยเนี่ย เก็บเงินไว้เลย ประมาณสองวัน แปดสิบเก้าล้าน ราคาตันแน่นอนครับ เดซายี่ตัวนี้นะครับ เก่งนะครับ เก่ง โอเค วารานผมข้ามนะผมไม่ค่อยชอบนะครับวารานส่วนริวาโดก็ราคาปกติอันนี้ก็ซื้อได้เลยครับร้อยยี่สิบล้านปกติร้อยเจ็ดสิบล้านนะ กองหน้าตัวนี้เก่งแน่นอนครับริวาโดฟาปินโยอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะครับส่วนโดร่างร่างนี้คือ ขึ้นแน่นอนครับใครจะจัดนี่ต้องรีบจัดครับโรนัลโดตัวนี้ยังไงก็ขึ้นครับ ตัวนี้คือเก่งครับแล้วก็ค่าพลัง เร็วกว่าตัวโดอ่ากิจ Hall of Legend นะครับแต่ work rate มันจะไม่ค่อยดีครับเป็นกลางต่ำก็จะเล่นยากนิดนึงแล้วก็พลังงานก็แปดหลอดด้วยตัวนี้ก็ซื้อมาใช้งานอะไรเนี่ยได้เลยนะครับโอเค ส่วนซีดานะครับโอ้โหอันนี้ก็แดงเรียบร้อยตัวนี้ก็เป็น ซี เอ็ม ที่ค่อนข้างที่เก่ง นะครับส่วนกองกลางตัวนี้ก็โฟฟาน่าครับที่เป็น work rate แบบสูงๆตัวนี้ก็เก่งนะครับ work rate มันจะเป็นแบบดีเลยสูงๆนะครับนี่ครับโฟฟาน่านะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นซาลิบากองหลังราคาถูกอันนี้ก็แปดสิบเก้าล้านก็จัดได้เลยครับตัวนี้คือหม่งดีมากๆครับอาจจะมีบางจังหวะที่แบบเออเวลาเล่นเกมรับแต่ถ้าเกิดเราได้เตะมุมเนี่ยซาลิบาเดี๋ยวเรื่องหม่งทำประตูดีไว้ใจได้เลยครับโอเคตัวนี้ครับ โอเคอองตัวกินมัน ซี เอ็ม ตัวนี้คือเก่งเลยครับลองจากซีดาเลยนะผมให้ลองจากซีดาตัวนี้คือน่าจะแดงนะครับ เรียบร้อยนะครับยังไงก็ขึ้นครับตัวนี้ซี นี่ครับโอ้ย เลื่อนผิดนะครับเนี่ยกิดมันใครหา ซี เอ็ม พิวๆเนี่ยกิดมันตัวนี้ยิงคมมากๆครับ โอเคครับส่วนไปคาซิเมโร่ครับตัวนี้ก็ เก้าสิบล้านก็ต้องซื้อแล้ววันนี้ก็ซื้อได้เลยครับเนี่ยราคามันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแน่นอนครับคาซิเมโร่นะครับ โอเคต่อไปเอฟเอ็มแบ็กครับตรงกลางก็ลอง ราคาก็เก้าสิบเจ็ดล้านนะครับเอฟเอ็มแบ็กอันนี้ตัวนี้คือยิงไกลดีครับ แล้วก็รูปร่างดีด้วยรูปร่างสูงใหญ่อะไรเงี้ยร่างกายแข็งแกร่งในแท็กเกิลนะครับเอฟเอ็มแบ็กนะครับ ตัวไปไปกันก็เป็นมูลเลอร์ครับตัวนี้เหมาะสำหรับ ใครที่จะชอบเล่นหน้าคู่นะครับตัวนี้ก็ราคาปกติครับตัวนี้คือยิงโคตรคมครับตัวนี้เคยเจอ top rank เล่นใช้โคตรคมครับมูลเลอร์แล้วก็ ซี เอ็ม ที่ลองเป็นสามตัวแบบร้อยสิบสองที่แบบตึงๆนะครับซีดานกิตมันแล้วก็ไคฮาแวกนะครับตัวนี้คือ ไม่ไม่มีคนเทขายนะตัวนี้คือ ผิวแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่รูปร่างค่อนข้างที่จะดีเลยพิงบอลผิวอะไรเงี้ยได้เลยครับฮาแวก ต่อไปว่าส่วนหน้าเบนเซม่าครับที่เป็น work rate สูงกลางนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นก็จะเป็นสูงสูงนะตัวนี้คือดีครับมี work rate อะไรเนี่ยสวยหมดครับเบนเซม่าเนี่ยถือเป็นกองหน้าคอยจบสกอร์ได้สบายครับเนี่ยเก้าสิบล้านเก่งครับตัวนี้โอเคครับส่วนใครงบน้อยก็ไปขวานี่ครับซานิติแต่แต่ไม่ค่อยน่าเล่นนะซานิติผมว่าไปเพิ่มเก็บเงินเป็นแซมบ็อกต้าเลยดีกว่าคิมบินแจนนี่ก็ราคาตันนะพวกนี้แปดสิบเก้าล้านหมดเลยครับคิมบินแจนใช้งานได้เดลิทนี่ช้าไม่ค่อยเหมาะครับ แล้วก็คิมเบมแล้วก็คิมเบมเบ้ตัวนี้คือ อ่ามีพวกอ่า top rank ระดับอ่าแถวอินโดเนี่ยค่อนข้างใช้บ่อย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงนะ แต่ top rank แบบ ของฝั่งอินโดเนี่ยใช้เยอะมากๆครับ ไอคิมเบมเบ้เนี่ยครับคิมเบมเบ้เนี่ยครับ เนี่ยครับตัวนี้คือใช้เยอะมากๆครับผมก็ไม่รู้แต่ผมเจอผมก็เก่งว่ามันเก่งนะมันเก่งนะผมว่ามันเก่งนะครับ ตัวนี้คือผ่านเลยครับคิมเบมเบ้นะครับโอเคใครอยากซื้อก็ไปจัดกันได้นะคิมเบมเบ้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ราคาปกตินะคาวัตนะครับ แล้วก็โตเบอรี่ตัวนี้ก็แปดสิบเก้าล้านเหมือนกันครับ ส่วนปีกซ้ายสารพัดประโยชน์ว่าปาร์คจีซุงก็จัดได้เลยครับ ตัวนี้ก็คือเก่งเลยครับ ส่วนแผงนี้ก็นี้ก็คิมเบมเบ้โตเบอรี่เนี่ยน่าใช้ครับคิมแต่ผมเชียร์ไปทางคิมเลยกว่าคิมครับ เพราะว่ามันดูรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะครับ นี่ครับโอเค ส่วนด้านล่างก็ผมขอแนะนำเป็น กานาบี้นะครับปีกขวาเอ็มตัวนี้คือเล่นเก่งมากๆครับ ปีกขวาก็เก่งค่อนข้างที่จะน้อยนะกานาบี้ก็จัดได้เลยครับกานาบี้แปดสิบเก้าล้านเนี่ยจัดได้เลยครับ แล้วก็เป็นโยฮันครับโยฮันครับหรือโยฮันครอยตัวนี้ก็เก่งครับแนะนำเป็นหน้าคู่ครับหน้าคู่นะครับ จัดได้เลยครับ โอเค แล้วก็ลูซิโอตัวนี้ก็คือผ่านเลยเก้าสิบล้านก็จัดได้เลยครับ ตัวนี้คือ เอ ไอ ดี มากๆนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นแคปเดวิยาตัวนี้ก็สำหรับงบน้อยห้าสิบล้านก็ซื้อได้แล้วครับแคปเดวิยาตูเล่เนี่ยแดนกลางนะครับ หน้าคู่ ซี เอ็ม หรือเป็น ยูเซบิโอนะครับ ตัวนี้ถูกจัดเลยครับสามสิบกว่าล้านนะครับ โอเค นอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่อยากจะแนะนำแล้วครับ ก็จะมีแค่สตอยคอฟแล้วก็ปูกัสที่แบบผ่านมากๆครับสามสิบล้านนะครับ งบน้อยนี่ครับผ่านมากๆครับ เล่นได้ครับ แล้วก็ลอยคีนเล่นเกมรับหน่อยนี่ก็พอได้ครับลอยคีน โอเคครับ ก็จบกันเป็นเพียงแค่นี้ครับนักเตะที่ผมแนะนำให้แบบไปหาซื้อมาเสริมทัพกันได้นะครับ ราคาที่แบบลงจัดๆเลยครับ ต้องใครที่กำลังมองหาหรือว่าจะเสริมเข้าทีมเนี่ยต้องรีบจัดนะครับ เดี๋ยวสักพักเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็แดงครับ ไม่เกินอาทิตย์ราคาก็จะกลับไปเป็นปกติแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมมากครับที่ติดตามผมครับ